น้องชื่ออะไร น้องอ้นสีทอง อ้นใช่ไหมนี่ อ้น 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 อายุเท่าไหร่แล้ว สองเดือน สองเดือนเหรอ อ้นนะครับนี่อ้น ไม่ใช่หนู น้องอ้น ดูหน้าใกล้ดูหน้าใกล้ดิ หน้าใกล้ดิ ดูใกล้ ดูใกล้ดิ ดูหน้าใกล้ดิดื้อไหมดื้อไหม หืม หืม น้องไม่ดื้อ น้องไม่ดื้อใช่ไหม หืม ห้าขีด อายุสองเดือนห้าขีดแล้ว ห้าขีดแล้ว เดินเดินเดินไปเดิน ไปเดินดิเดิน ไปเดินไป ไป ไปเดินเดินเดินดูหน่อยเดินดูหน่อย ไป อย่ามาเดินอยู่ขาคนดิ ไปลงไป ไปไป ไปลงไปลงไปลงไป เชื่องมาก เชื่องมาก เชื่องมากไอ้นี่ ไม่ยอมไปไหนเลย อยู่แต่กับคนนี่แหละ อยู่แต่กับคนนี่แหละ อืม บอกไปก็ไม่ไป ไปเดินดิเดิน เอาเอ้ย ไปเดินหน่อยเดินไปเดินไปไป ต้องมายืนอย่างนี้ไปไปเดิน ไปเดินดูโชว์หุ่นนี้โชว์หุ่นนี้ เออดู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 เดิน ไปไปโอ้ยยังมันเกาะแน่นเนาะ ไปเดินเดินเดินอึบ อ่ะอ่ะ อ่ะเดินเดิน เดินหน่อย ไม่ไปอีก ไม่ไปอีก ถ่ายรูปด้วยฮะ อ่ะดูกล้องดูกล้องดูกล้อง <laughs> ดูใกล้ดูใกล้ ดูกล้องใกล้ๆอ่ะ <laughs> ไม่ยอมไปเลย จะไปก็ไม่ไปยืนอยู่นี่แหละ โชว์หุ่นหน่อยไป เออ ไปแล้ว ไป เดินไป เออ ต้มเตี้ยม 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 ไปแล้ว